สสของพรรคพลังประชารัฐทุกๆคนนะครับ ตลอดจน พี่น้องสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ทางพรรคพลังประชารัฐนะครับ ได้มีการประชุม คณะกรรมการบริหาร และก็เป็นฤกษ์ที่ดีนะครับ ที่เรา ได้ย้ายที่ทำการพรรคมาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ พรรคของเราเนี่ยนะครับ ในขณะนี้ เราก็มีนะฮะอดีตนักการเมืองที่มีประสบการณ์นะครับ มาอยู่กับเราเยอะ นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ท่านหัวหน้าพรรคก็ได้มีการลงนามแต่งตั้งประธานที่ปรึกษาพรรค ก็คือท่านพลเอกธรรมรักษ์อิสลางกุลณอยุธยานะครับ ท่านเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทางการเมืองนะครับ ท่านก็จะมาให้คำแนะนำกับพวกเรา นะครับ ที่เป็นคณะกรรมการบริหารพรรคในการที่จะสร้างสรรค์พรรคเราให้เติบโตขึ้นไปตามแนวทางนโยบายที่ท่านพลเอกประวิตรได้มอบหมายไว้ให้นะครับ ตรงนี้ก็ขออนุญาตแล้วเรายังมีนะฮะทีมของเราที่เป็นอดีตนะครับ ทั้งสสอดีตรัฐมนตรีนะครับ ที่ยังอยู่กับพรรคเราอย่างเหนียวแน่นมาโดยตลอดนะครับ